มาตามหาน้องฝนกันครับ น่าจะใกล้เจอน้องฝนแล้ว ลมแรงครับ เป็นลมอิทธิพลจากพายุฤดูร้อนนะครับ พายุฤดูร้อนเข้ามาประเทศไทย เข้ามาหลายวันแล้ว ไม่รู้เข้ามาทางอะไรนะครับ มาทางรถ มาทางเรือ หรือมาทางเรือบิน อากาศยานก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆก็น่าจะมาจากมาเครื่องบินนะฮะ แต่ไม่ทราบว่าไฟบินอะไร นี่ลมแรงมาก ข้างหน้าน่าจะมี เออเจอแล้วครับ น้องฝนอยู่ข้างหน้านี่เองครับเพื่อนๆครับ ระยะจับพิกัดดูก็น่าจะอยู่ประมาณ ห้ากิโลเมตร ด้านขวามือเป็นโรงพยาบาลจิตเวชครับ โรงพยาบาลจิตเวชที่ซับไพวันนี่เป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่นะครับ เนื่องจากปัจจุบันนี้มีพี่น้องประชาชนป่วยด้วยโรคจิตกันเยอะนะครับ ความเครียดปัญหาทาง เอ่อชีวิตปัญหาการงานรุมเร้านะ ไงก็เข้าวัดปฏิบัติธรรมสวดมนต์ไหว้พระกันบ่อยๆนะครับ ร่างกายป่วยยังมียารักษานะครับ จิตใจนี่สิ่งที่จะรักษาได้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจก็คือพุทธศาสนานะครับ คือศาสนาครับ ท่านนับถือศาสนาอะไรก็ให้ยึดแนวหลักศาสนานะมาใช้ในการปฏิบัติในการหลักคิด เช่นเดียวกันกับฝนที่เรากำลังตามหานะครับ ใกล้แล้วครับ คลิปนี้เราตามหาน้องฝน นี่มะยงชิดลูกใหญ่ เจอยังครับ อันนี้เป็นการทำคอนเทนต์ที่ตามหาน้องฝนครับ น้องฝน น่าจะอยู่ข้างหน้านะฮะ น้องฝน ได้ยินเสียงน้องฝนแล้ว เพราะว่าพี่สายลมเขาก็มาแล้ว มาแล้วครับ เจอแล้วน้องฝนเจอแล้ว เจอแล้วครับ เราเจอน้องฝนที่พิกัด บ้านซับไพวันครับ รอยต่อ ช่วงบ้านแยง เจอแล้วครับ น้องฝนมารายงานตัวแล้ว เป็นไงน้องฝนสบายดีไหม น้องฝนก็บอกว่า โอ้เขาเขาฟังภาษาเราไม่รู้นะครับ เพราะว่าน้องฝนบอกว่ามาจากประเทศจีน แต่ผมผมเดาเอานะครับ เพราะว่าที่พยากรณ์เขาบอกว่า ความกดอากาศเย็นจากประเทศจีนจะแผ่ลงมานะครับ เกิดพายุฤดูร้อน เจอแล้วครับน้องฝน แต่ยังเป็นน้องฝนชั้นเตรียมอนุบาลอยู่นะครับ เม็ดเล็กมาก เราจะไปกันอีกสักนิดหนึ่งข้างหน้านู้นนะครับ ก็จะเป็นน้องฝนระดับมหาลัยแน่นอน อ่า แม่นางก็เป็นระบบอัตโนมัตินะครับ ที่ปัดน้ำฝน โอ้โห ต้นไม้ริมทางนี่ใบแห้งนี่สลัดร่วงหมดเลยนะ เจอลมเข้าไป โอ้ยหนักแล้วครับข้างหน้านะเพื่อน ขับเร็วไม่ได้แล้วครับ อือหือ อันตรายมากเลยนะครับ นี่ครับไฟแสงจันทร์ก็ติดโดยอัตโนมัติ โอ้ มีน้องน้ำฝนเขาตกมากับพี่ลมพายุ นี่ครับพี่น้องจอดรถมอเตอร์ไซค์จอดพักที่ศาลากันเป็นแถวเลย มาตามกำหนดเวลานะครับ ที่พี่พยากรณ์เขาบอกไว้ พี่พยากรณ์ในที่นี้ก็คือพี่อุตุนิยมวิทยา น้องฝนมาแล้ว โอ้กิ่งไม้ครับเพื่อนๆ เกลื่อนถนนเลย ตกหนักมาก ด้วยอิทธิพลของความร้อนนะครับ คลื่นความร้อนพอแผ่ปกคลุมที่ไหนนะครับ จะมีความกดความเย็นเข้ามา ในบางพื้นที่ก็อาจจะเจอลูกเห็บนะครับ น้องฝนก็อาจจะมีลูกมาด้วย ลูกเห็บอันตรายนะครับ บางที่นี่ก้อนท่านหมัดๆเลย นี่ครับ ตามริมทางถนนหนทาง โอ้ ตรงนี้ตกหนักครับเพื่อนๆ ได้ยินเสียงน้ำไหมครับ ล้อรีดน้ำไปเมื่อกี้ น้ำแบนไปแล้ว โดนรีด ตรงนี้ขับไวไม่ได้ครับ เป็นช่วงรอยต่อก่อนขึ้นเขาโป่งปาดบ้านแยงนะครับ ตกหนักมากเลย อันนี้ถึงซ้ายมือก็เป็นร้านอาหารมีสุขแลนด์นะครับ ของคุณไก่มีสุข อดีตผู้ประกาศข่าวคนสวยของช่องสามครับ ก็มาเปิดกิจการร้านค้าที่บ้านของคุณพ่อนี่ครับ อยู่ซ้ายมือ ตกหนักมากเลยครับตอนนี้ เราเจอแล้วครับ น้องฝน ภารกิจเราเสร็จสิ้นแล้วครับ ก็ขอยุติการทำคลิปไว้แค่นี้ ขอให้ผมเดินทางโดยปลอดภัยครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปต่อไปเพื่อน